วันนี้ค่ะเราจะเอา
เอาหลบก่อนหลบรถหลบรถหลบรถ
ของลงจากรถนะคะ
หลบรถก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าจับนะ ตกนะ เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
เรากำลังเอาของใส่รถอยู่ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปทำอะไร
เอาไปกางเต็นท์ค่ะ
เรามีพื้นที่หรือยังคะ
มีพื้นที่แล้วค่ะ
ใครเป็นคนหา
ป๊าป๊าค่ะ
โทรตามมันเด็
ป๊าป๊าหนูเหรอ
มันรีลงไปแล้ว
นี่ก็คือสมบัติของเรานะคะ โน ปิดก่อนนะ
นู่นนู่นน้องบอกว่าน้องบอกมาเร็วมาเร็วนั่นเห็นไหม ดูน้องเลย น้องบอกมาเร็วมาเร็ว เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย นะ อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรี
เรากำลังขึ้นรถกอล์ฟอยู่นะคะ
ไปไหนคะ
ไป
ที่กางเต็นท์
ไปที่กางเต็นท์ค่ะ
ก็จะมีรถ รับบริการใช่ไหมรับส่งเลย แต่ตรงนี้ค่ะ
พอแล้วครับ โอ้
ไปค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ย
อันนี้ครับลานกางเต็นท์ของเราชื่อว่าดาวกระต่ายป่านะครับเดี๋ยวอามีเรียนำทางไปนะครับไปครับ ไปที่เต็นท์ของเราครับลูก เอ้ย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  มาเลยครับ มาเลยเร็ว มาเร็ว เดินไปเลยครับเดินไปที่เต็นท์เลยครับ
ไหนเต็นท์เราอยู่ไหนบอกเพื่อนๆด้วย
ไหนเต็นท์ของเราอยู่ไหนชี้เลย เต็นท์ของเรากางเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ไป เนี่ยหนูรู้จักพี่หรือเปล่าเนี่ยพี่มาด้วยกันเนี่ย
ฮะรู้จักกันไหมเนี่ย
ฮะมาเจอกันเนี่ยชื่ออะไรคะ
อ้าวถามถามชื่อพี่เขายัง
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่ออะไรถามสิ อ้าวถามพี่เขาสิพี่ชื่ออะไรคะ
เอ้า ก็หนูเล่นด้วยกันอ่ะ
อืมหนูเล่นด้วยกันยังไม่รู้จักชื่อเลย
หนูชื่อชะเอม
อ่าพี่ก็ชื่อเชเอมหนูชื่ออะไรหนูบอกพี่เขาสิ
อ่ะพี่จะเอง
หนูชื่ออะไร
อามิเลีย
หนูชื่ออามีเลียค่ะ
ทาเป็นสีดำเลย
ค่ะ
สีอะไรสีนี้ สีนี้มันเป็นน้ำ น้ำทำอะไรหรอก น้ำใส่ได้ไง น้ำ สีนี้ไปแล้วใช่ไหม ว้าว ทำไมเออว่าตรงนี้เป็น
ทำทำเนียนทำตรง เรียหมดปากยัง
อ๋อมันก็ไม่บอก
เอ๊ ไม่บอกค่ะ อย่าเอามือไปใต้สิ พี่เดียไม่เอามือไปป้ายแบบนั้นค่ะ เดี๋ยวเธอหมดค่ะ
มันหาได้เจ้า เป็นสีอะไรสีไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้
ไปมากลางตรงเนี้ยกลางเอามาเพื่อ
หมดหรือยังคะน้องน้องไม่เอามาระบายแบบนั้นค่ะเปลืองค่ะน้อง น้อง ไม่เอามาระบายที่พื้นแบบนั้นค่ะ
ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ที่ชื่อว่าดาวเหนือนะทุกคน นี่นะ ลานกางเต็นท์ที่นี่เขามีปลั๊กไฟให้พร้อมเลยนะครับ มีจุดเสียบปลั๊ก นี่ก็คือลานกางเต็นท์ดาวลูกไก่อีกนะครับ นี่ครับด้านล่าง นี่ครับเขามีบริการปลั๊กไฟให้พร้อมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาที่ศูนย์อาหารและเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมวัวด้วยนะครับ นี่ครับของขายที่นี่นะครับ มีไอติมด้วยนะครับ อันนี้เราสั่งชาไทยจากทางที่นี่ไปหนึ่งแก้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าชาไทยจะอร่อยไหมนะครับ อันนี้ครับรอเขาเรียกนะครับ ถ้าเสร็จแล้วมันจะสั่นนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ นี่ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาชาไทยกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้ชาไทยมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ ว่าชาไทยที่นี่จะ รสชาติเป็นอย่างไรกัน
อยู่อีกสักครึ่งชั่วโมง
ชาไทยมีรสชาติเข้มนะครับ เข้มข้นมากเลยนะครับ อันนี้ ถือว่าอร่อยนะครับผม นี่ครับ สดชื่นตอนเช้านะครับ ชาไทย ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ดาวลูกไก่นะครับ จะเป็นวิวแบบนี้นะครับ ลานกางเต็นท์ดาวลูกไก่จะอยู่ใกล้ๆกับศูนย์การเรียนรู้นะครับ นี่ครับ ศูนย์การเรียนรู้ ที่ข้างล่างเป็นคาเฟ่ที่เราไปซื้อชาไทยมานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านขายของร้านขายสินค้าต่างๆนะครับ มีบริการให้พร้อมเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ ครับ นี่ก็จะมีของสดนะครับ ผักก็มีนะครับ นี่ก่อนเครื่องใช้ต่างๆก็มีนะครับ นี่ครับ พูดได้เลยว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับ มาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโซนขนมของกินนะครับ มีโซนของใช้นะครับ ครับ ตอนนี้เราจะพาเดินไปดูห้องน้ำของทางที่นี่กันนะครับทุกคน นี่ครับ หรูหราไหมครับทุกคน นี่เรานะครับ นี่จะเป็นจุดอ่างล้างหน้านะครับ นี่ครับกระจกกระจกบานใหญ่มากนะครับทุกคน ข้างในยังมีอีกนะครับ จุดล้างหน้านะครับ ดูนะครับ โอ้โห กว้างขวางอลังการมากนะครับ นี่จะเป็นจุดปัสสาวะนะครับ สะอาดมากนะครับทุกคนดูห้องอาบน้ำนะครับ นี่ครับ ห้องอาบน้ำของเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมเลยนะครับ ที่แขวนผ้านะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนกันทุกห้องนะครับ แบบนี้นะครับ สะอาดมากเลยครับ ห้องส้วมก็จะเป็นชักโครกนะครับ แบบนี้นะครับ
วันนี้เรากำลังไปรีบนมวัวกับขี่ม้าค่ะ
ขี่ม้าคะวันนี้เราจะไปขี่ม้าด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนรีดนมวัวคะ
หนูค่ะ
หนูเหรออ๋อโอเค แล้วตอนนี้เราอยู่บนรถอะไรคะ
ดูรถกอล์ฟค่ะ
บนรถกอล์ฟโอเค
วัว
ฮะ
ฟาร์มวัวแล้วค่ะ
ถึงฟาร์มวัวแล้วค่ะ
เขาให้ไปจอดข้างหลังโน่น
นี่ดูวัว ฮะ วัวเยอะไหม เออ ฝั่งนี้มีอะไร
นกมันหัวเราะ
นกอะไรเหรอวันนี้ฝั่งนี้มันเป็ดนะ
เสียงเป็ดร้องลูกไม่ใช่หัวเราะ
ตอนนี้เราจะไปดูอะไรคะ
ดูนกกระจอกเทศค่ะ
นกกระจอกเทศเหรอแล้วกลัวนกกระจอกเทศไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเหรอ
เราจะ
อ่ะ
ลงไปดูนกกระจอกเทศค่ะ
ไป ตามตามเรามา
อืม
ระวังสูง
เออ
อ่าเดินไป เดินไปค่ะอย่ามัวแต่กินไอติมค่ะนู่น
ลอย
เอาลอย <laughs> เดินเลยค่ะ นู่นไป
เพื่อนตามเรามา มามี วัวมันไม่กินข้าวอ่ะ
นู่นเบบีเบบี เบบี
เบบีวัว
เออไปดูดิ ดูสิเบบี นั่นเบบีนะวัวเบบี
ทำไมเขา
เอา
ติดป้ายไว้ตรงหูอ่ะ
เขาจะได้รู้ชื่อไงเป็นชื่อมันไง มันเป็นชื่อมันไง
ชื่อว่าอะไร
อ่ะ
แป๊บนึงแม่ขออีกรูปนึงลูก
อ่ะ
เนี่ยคะ
เราจะไปดูม้ากันนะคะ
ไป
ตามเรามาค่ะ
อ่ะตัวนี้ไม่ติด
อ่าเห็นไหม หนึ่งสองสาม
เราจะไปเก็บไข่ไก่ค่ะ อ้าวตัวเนว ตัวเนว
โอ้โห
มีเรื่องมามีกลัว มามีกลัว
มันมีอยู่ข้างนอกได้ไหม
มามี
ไม่เจ็บหรอก
จริงเหรอ
จริงไข่เยอะมากไปดูไข่ไก่กัน
ค่ะนำไปเลย
แต่ไก่ต้องขี้ไหมเนี่ย
น้องๆหลบทางให้หน่อย
ท้าให้หน่อย ไม่
ดูซิมีไข่กี่ฟอง
อ้าวเจอ ไปแล้วไข่แล้วค่ะ
ไข่โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยเย้ ป๋า
นี่ไงไข่แล้วเอ้ยพี่ก็เอา
ไปกันไปดูน้องๆ
อุ้ย เอ้ย ไม่ได้สักอาทิตย์หนึ่งค่ะวันนี้เราดูทีวีอยู่นะคะ เราจะมาดูมันรีบของลูกค่ะ
ทำไมนะคะ
เราจะมารีบนมวัวละคะ
ยังไม่ใช่วันนี้นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำไอศกรีมกันก่อนโอเคไหม
เราจะมาทำไอศครีมกันก่อนนะคะ
ไม่
จับ อ่าพี่เขาจับให้
ไก่สีอะไรคะ
สีชมพู
ไก่สีแดงกลายเป็นสีชมพูใช่ไหม
โอ้ยเป็นสีชมพูแล้ว
ค่ะ
แก้วเราเนอะ
ช็อกโกแลตใส่เปล่า ไหน กินแล้วบอกว่าอร่อยไหม
ทุกคนมาสนุกมากเลยนะคะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
มีความรู้ไหม
มีความรู้ค่ะ
ได้ความรู้เยอะเลยแล้วก็ได้อะไรกลับบ้านด้วย
ไข่ค่ะ
ค่าบริการที่นี่สำหรับคนที่นำเต็นท์มาเองนะครับ คนละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้รวมเข้าไปศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ กิจกรรมฟรีทุกอย่างนะครับ
จุดทำไมจุดที่ที่เขายากมาถือกำไว้ ยาไป อ่าอยู่อยู่ใกล้โดนมือ ไอตัวนี้ต้องจับนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย